คุณขายเกมหรือยัง
お腹が空いたら
คุณเป็นคนดีพอหรือยังคุณทำดีหรือยังวันนี้
いつでも私に言ってくださいね。
ใช่แล้ว แล้วผมทำดีแล้ว ผมทำดีแล้ว ใช่แล้วครับ ผมทำดี ก็ต้องได้ดีสิวะ มงแตกไหม โอ้โห ลูกช้างเป็นคนดี ลูกช้างขอม่วง ม่วงมา มา เรามาดูกันว่าเกมจะรักเราแค่ไหน เรามีตั๋ว10ฟรีอยู่นะ โอ้โหสามตั๋วด้วย จัดไป มันต้องได้ทั้งสองเว้ย โอเค โมงไม่แตก
本の中の物語のように私たちの物語が始まります。
โอเค โอเค อันนี้ของฟรี ตั๋วฟรียังแบบ เฉยๆอยู่
私が来てもよかったんでしょうか。邪魔だと思いましたら
เมื่อวานนี้ออกไปเยอะแล้วบอกว่าวะ มันถัวเฉลี่ยเหรอวะ
いつでもおっしゃってください。
ผ่าน Emulator รับรู้ว่าเมื่อวานนี้เปิดได้เยอะเกินไปวันนี้เลยไม่มา
試練が怖い時、苦難に負けそうな時、私が一緒に立ち向かってあげましょう。
โอ้โห40ผ่านไปแบบเปล่าเปล่า
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
แผนที่เราคุยกันไว้คืออะไร
はじめまして。
เปิดได้2ตัวภายใน50ป่ะ ม่วงต้องมาแล้ว อาโรน่าจัง โอ้โห แตกไหม ไม่แตกด้วย <laughs> เช็คเราสามารถพิสูจน์ดวงของเราแต่ละวันได้ผ่านการเปิดกาชาเลยเว้ยเอ้ยวันนี้ตื่นมาทำนายดวงไม่ต้องถามหมอดูก็ได้เว้ย
ミレニアムサイエンススクール所属、音瀬小玉。
ดูหน่อยซิวันนี้ดวงดีหรือเปล่า
先生の声が聞こえたので、
50 ผ่านไป60 มาแล้ว
ここに来ました。
ออกทันที ออกทันที ออกทันทีพอ
本の中の物語。
แค่นั้นพอใจปึ๊บ เกเฮน่า
そこに温泉があるから我々がいる。いや、
คาซึมิโอเค เชียร์มา3ดาวมาแต่อะไรเป็นตัวที่ไม่ต้องการ
たとえ温泉がなくとも我々がいる。さあ、葉っぱの準備はできているぞ。
หูหูหู ใช่ไหมใช่ไหมเออม่วงแตก
自警団任務の延長ですね。
เฮียเคียโกะซัมเมอร์วากาโมะซัมเมอร์ what the fuck มึงตามมาจากเซิร์ฟ
たとえ暑い日差しの下でも、
global เหรอ เชี่ย
冷たい水の中でも、どこへでも付き従いますわ。
ตามมาจากเซิร์ฟ global เฉยเลย
ですのでこの夏も、私から離れないでくださいね。あなた。
แล้วแบบกูไม่คิดจะเปิดอยู่แล้วเฮียเซิร์ฟ global อะ
小さいからってなめないで。将来性はものすごいんだから。
แน่นอนครับโดนคัดออกถูกต้อง โอ้ โอ้โห2ตัวด้วย มาดูกัน ทีนิตี้อย่าบอกนะไอฮิฟูมิอ่ะ โอเคโอเค
あれ、迎えに来てくれたっすか？
อ๋ออิจิกะ
言ってくれたらこっち。
เอาจริงผมไม่รู้จักหรอกผมดูผ่านคาตานะเอา
ミレニアムサイエンススクール。
ชุน อ๋อโอเค
私の名前は明城ルミ。仙外郷高級中学校の玄武商会で会長をやってるんだ。気軽にルミって呼んでね。
อย่างน้อยก็ไม่ใช่อีหนูสกปรก โอ้โหเฮ้ยเริ่มมาแล้ว มันเริ่มมาแล้วขอ2ตัวขอ2ตัว อุ้ย3ตัวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
お会いできて嬉しいです、
เอ้ย
先生。
เกมรักเราแล้วเว้ย ชุนได้ไหมชุน โคน่าโอเคโอเค
訓育支援部。
โอเคโอเค อู้มาแล้วเทสมาแล้ว yes
ゲヘナ学園所属、風紀委員長の空崎ひな。
เฮ้ยเป็นไง เชี่ยอย่างนี้ลุงโฮซัมเมอร์มาแล้ว โอ้ ขี้เขียวด้วยโอ้โห
百鬼夜行連合学院所属、
ไอ้เหี้ย มือทองขั้นสุดภายใน 2วันเหี้ยนี่แม่งชนะ
百花繚乱の作戦参謀、桐生桔梗。
สัสๆโอ้โห
今後も良好な関係でいるために、
ไอ้เหี้ย เป็นไง
シャーレの仕事を手伝うよ。
เหี้ยนี่แบบ เคสนี้มาจริงเว้ยกูทำดีต้องได้ดี
もちろんその分、こっちも手伝ってもらうつもりだけど。
แล้วกูทำดีต้องได้ดีกูขายเกมให้
そういうことだから、
กูขายเกมให้อย่างจัดอ่ะ
よろしくね、先生。
ไอ้เหี้ยทำดีต้องได้ดี เหี้ยอันนี้โหดสัตว์ คุณว่าเซิร์ฟตอนนั้นที่เราเปิด global ยังไม่ขนาดนี้นะเว้ย นี่มึงได้3ดาว3รอบ ใน10 roll ไอ้เหี้ยแล้วแบบเป็นตัวที่โหด2ตัว แล้วเราก็จะมีอีก100ไปเปิดลุงโฮซัมเมอร์ต่อโอ้โหเป็นไปตามแผน <laughs> เอาเหรอเปิดตู้นั้นเอาเศษฮินาเหรอ อ๋อเอาเศษฮินาแล้วเอาการันตีไปเปิดลุงโฮโอเคโอเคโอเค
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
ได้ โอเคโอเค เออมันมีพอมันมีพอมันมีพอใช่ใช่ใช่ แล้วอะไรลุงโฮจะให้เราตรงนี้ด้วยไหม ทำไมลุงมันเยอะจังวันนี้คุณขายเกมหรือยังไง
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
คุณคิดนะ คุณขายเกมหรือยังคุณเป็นคนดีพอหรือยังคุณทำดีหรือยังวันนี้
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
ใช่แล้วแล้วผมทำดีแล้วผมทำดีแล้ว ใช่แล้วครับผมทำดีก็ต้องได้ดีสิวะ เออคนทำดีก็ต้องได้ดีป่ะวะ
ミレニアムサイエンススクール所属。
มิลเลนเนียม โอ้ not bad
今頃だと予測して
ถือว่าดีสำหรับ
待ってた。
ID ที่ไม่มีอีโลฮะ
先生が私の名前を呼んでくれる。
ตอนเซิร์ฟ global อ่ะตัวแรกที่ผมได้คือไอฮิบิกิเลยนะเป็นตัวแบก ID ช่วงแรกๆเลย
今、この瞬間を。
โอ้โหทำดีได้ดี ทำดีได้ดีครับ
ゲヘナ学園、
Trinity ปีใหม่ ฮะเซรีนาปีใหม่นี่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง
メリークリスマス。救護騎士団のセリナです。
ว้าว
特別なクリスマスにしましょうね。
เลย 60 โล โอ้โหทำดีได้ดี ทำดีได้ดีมาเรื่อยๆเลยเว้ยเฮีย
説明や解説が必
เชลิโน่ โอเค
私を呼んだのは先生か。
ถ้าได้เชลิโน่คือแบบอย่างแจ่มอะ
チェリーノ会長からの指示書は持っているな。
โอ้โห ทำดีได้ดี
ご主人様と一緒に。
ทรินิตี้ ว้าว
呼ばれて飛び出て
น้องจอมแหกปากมาแล้ว
参りました。みんなのスーパースター、宇沢レイサ登場です。
เป็นตัวที่กูคิดว่าจริงๆแล้วกูน่าจะลองเปิดดูนะในเซิร์ฟ global แล้วกูไม่ได้เปิด เชียร์มาวะน้องเขามาวะ น้องเขาตามกูมาวะ
白衣の天使があなたを訪ねてきましたよ。
ฟิน โอเคเริ่มหมดละเริ่มหมดละได้ไปเยอะละ กี่ตัวแล้วเหอะถามจริง
本の中の物語のように、私たちの物語が始まります。
ไม่เป็นไรเอาการันตีไปกดลงได้เว้ย
ミレニアムサイエンス試練が怖い時、苦難に負けそうな時、
เชื่อเปิด global ตอนแรกๆยังไม่โหดขนาดนี้เลย
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
ผมลูกช้างเป็นคนดีลูกช้างทำดีมาตลอด ลูกช้างขอ ม่วงปิดท้าย ม่วงแตกไหม โอ้โหลูกช้างเป็นคนดี ลูกช้างขอม่วงม่วงมา เกน่าอิโรฮะ อ๋อโอเคฮารุนะก็ยอดเยี่ยม
美食研究会へようこそ。究極の味を求めて。
ยา
共に冒険に出かけましょうか。
ลูกช้างเป็นคนดี ลูกช้างต้องได้ของที่ดีตอบแทนเปล่าวะ แล้วปิดท้ายด้วย ลุงโฮซัมเมอร์ไอ้เหี้ยโหดกว่าเซิร์ฟ global กูอีก แล้วเซิร์ฟ global กูเติม ไอ้เหี้ยนี่เซิร์ฟกูเล่นฟรี
お、先生。
ชนะ
<laughs>
0 บาท
せっかくなんだし、のんびり行こうよ。
0 บาทครับ ไอ้เหี้ย0 บาทกูโหดกว่าเซิร์ฟกูเติมเงินไอ้เหี้ย โอ้โห ไม่คาดคิด มือทองจริงๆเหี้ยเกมรักเราอ่ะ โอเคเนี่ยแหละ เสร็จงานแล้ว ชัยชนะ เดี๋ยวไปเปิด ดูซิว่าเราได้อะไรมาบ้าง อ่ะ เราได้คีเคียววากาโมะ ชุดว่ายน้ำมารีนะ อิจิกะ เซรีนะ คริสต์มาส เลสะ เอาจริงผมจำชื่อบางคนไม่ได้นะ ผม อ่านผ่านคาตากานะอันนี้คาซึมิ ฮารุนะ ฮินะ เดรส ลุงโฮ 10 โคโคน่า 11 ลูมิ 12 ใช่ไหมเมื่อกี้ อ๋อ ฮิบิกิด้วย 13 200 โล 13 ม่วง การันตีไป 1 เท่ากับเปิดเองได้ทั้งหมด 12 อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ 12 ใน 200 เท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ 6 พอดีป่ะ เออ 6% พอดีเลย 6% 6% เรียบร้อยครับ ไปพักอย่างมีความสุขละ บ๊ายบาย <laughs>